โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการดักหนูก็ไอ้ธนพลนะครับว่าเขาจะดักหนูเป็นหรือเปล่า ทุเลโทลุลุเบอยู่หรือเปล่า
ทุลุลุยูบู
ฮะ
ทุลุลุยูบู
ทุลุอยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะไปดักหนูนะครับมีเจ้าถิ่นมาด้วยครับ สันนี้แล้วนะ
สันนี้
โอเคป่ะ วันนี้จะเอากี่ตัว
สองตัว
สองตัวเหรอ เฮ้ยน่ามาเลยนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ นะ ถึงจะบ้าแต่ไม่ได้โง่เดี๋ยวนี้ <laughs> ถึงจะบ้าแต่ไม่ได้โง่เลยวะ โอเควะนะ ถึงไว้ดิถึงไว้ดิ ถึงไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวข้าจะ ใส่หนูที่ดักหนูเด้อ นะนอกจากจะว่าครูบ้าไปเลย ขายการท่าต่อเนาะ โอเควะ แล้วใครนะคะ
แล้วใครเนี่ย
ถ้าพลัดค่าขี้ค่าสองอันแล้วเนอะ ทุกคนเด้อ ผู้พันด้วย โอ้พลอต่อ
เนี่ย
ไม่บ้า
อ๋อ
อ๋อไอ้ห่า <laughs> น่าไม่ว่านะ ไม่เคยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เฮ้ยจานท่านมีเนาะ มาเตะไปที่เนาะ ทุเลโทลุลุเบอยู่ลุบู
ทุลุลุยูบู
ฮะ
ทุลุลุยูบู
ทุลุอยู่ลุบู แต่ที่เราจะไม่โดนนะ
ทุลุลุยูบู
ทุลุลุเบอยู่ลุบูแต่
ทุลุลุยูบู
อยู่ยูบู อ๋ออยู่ลุบูอ๋อโอเคโอเคนะ กี่บ่ กี่บ่ละบ่
ใส่เยอะ
เอาคิดแต่นะ ใช่ไหมนะอร่อย
ใช่
หวานเหมือนกันเนี่ย
หวาน
โอเคอร่อยอ่ะ อร่อยป่ะ โอ้โหละ อ๋อนี่ขอเราชะ ขอเราไปเนี่ยเนี่ย เราไม่ชู วันนี้ใช่แล้ว ใช่ยังเนี่ยใช่แล้วไม่ชูเด้อ นะปูเนี่ย เฮ้ย ใช่มันเด้อ ใช่แล้วจะยินใช่แล้วอีมันเลยนะ บ้านจีวันน่ะอีปะเลยปะเลย
บ่
แต่ว่านั่นนี่เราว่าบ้านจีเราว่า นะ โอ้โหอีมามาถ้าใครอีมาใจนะ
บ่บ่ละ
เถอะ เถอะมาตีมาตีกันเลยข้อเลยมาตีกันเลยข้อเนี่ยมาตีกันเลยข้อมาโอ้โหบ้านไหนวะนะ <laughs> เออ มีนี่วะนะเล่นมาเลยนะเล่น แต่แปลเนาะ เอ้ปลาดอ ก็เอ๊ะนี่หน่อย အံၤ ပာ်လီၤ, ပာ်လီၤဝဲ, အံၤ, တၢ်တခါတခါန့ၣ် ဆဲးဖဲလဲၣ်ခါလဲၣ်, တၢ်ခါမး နဆဲးအီၤ, အဘၣ်လီၤ, တၢ်ခါအဘၣ်လီၤမ့ၢ်, အဘၣ်လီၤ, အထံစုန့ၣ်, အထံစု တၢ်ခါအထံစုဘၣ်မ့ၢ်ဧါ, ဝဲန့ၣ် ပာ်လီၤလၢကၠီဒိၣ်စုခိၣ်န့ၣ်, ကၠီဒိၣ်န့ၣ်ဘၣ်ယဲန့ၣ်,
ဘၣ်ဘျီ, ဘၣ်, မ့ၢ်
โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการดักหนูก็ไอ้ธนพลนะ ว่าเขาจะดักหนูเป็นหรือเปล่า แต่เราก็สอนเขาได้หลายครั้งนะ แต่ยังไม่ได้เนี่ย ดูดูดูนะ เธอเนาะ ไม่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวจะเนี่ย
ชอบดู ชอบดู တဲဝဲနၤဘၣ် တဲဝဲနၤဘၣ်လံမူကီၢ်န့ၣ်, န สมอง สมองนะ ต้องใช้สมองแล้ว
เจ๊
เออ ဘၣ်เจ๊ဒီး ထးအတၢ်မ့ၢ်ထးအန့ၣ်ဧါ, အဘၣ်က့ၤအိၣ်လၢအံၤ,
အိၣ်နီၤဘူးဒီးဘၣ်ပူၤ,
အိၣ်နီၤဘူးယါခါန့ၣ်, ထုးအီၤခိၣ်နူာ်န, ခိၣ်နူာ်ဝဲ, ကွၢ်ကိးဒၣ်က့ၤ ခိၣ်နူာ်ဝဲ အိၣ် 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 အိၣ်,
န့ၣ်
ဝံၤဝဲန့ၣ်ဧါ တၢ်ဘ့ၣ်ဘၣ်ကွၢ်သးလၢ ကွၢ်ယဲန့ၣ်, ယဲန့ၣ်, လဲၤမၤဆူၣ်ဆူၣ်ဒၣ်, မၤစဲးဖိဒီးညါမၤဝဲ, โอเค โอเค นะ ဘၣ်လံ ဘၣ်လံ, ကဲထီၣ်မးန့ၣ်,
ဝံစးန့ၢ်ဘၣ်နၤန့ၣ်,
န့ၣ်ဆိ,
လဲၤလဲၤ, အဝဲယၤ, အိ, နโอเคဘၣ်ဘၣ်န့ၣ်, စယီၢ်ဘၣ်,
စယီၢ်,
အ့တ့ၢ်က့န့ၣ်လီၤဘၣ်အံၤနီၤ, အ့တ့ၢ်က့န့ၣ်ဧါ, န့ၣ်ဧါ, ဖီဒံးမ့ၢ်ကဲဖီဃးဒံး, ဖီဃးဒံးဟီ အဘၣ်အ့တ့ၢ်က့ဘၣ် တ့ၢ်ဒီးလီၤတၢ်အံၤတဲနၤ, ဒီးလီၤ,
ဘီဆူၣ်ဆူၣ်ဂ့ၤဒီး, ဘီဆူၣ်လီၤ, န့ၣ်န့ၣ် န့ၢ်ဘၣ်ကဲန့ၣ်, န့ၢ်ဘၣ်,
နလၢလဲၣ်, တဲနၤလီၤလံဘၣ်လံ, တၢ်ပခိၣ်တၢ်လီၤအံၤ, တၢ်တီလီၤမ့ၢ်ဘၣ်ဒိၣ်, တၢ်န့ၣ်ဝံစါလံဒီး, တဲနၤပာ်လၢတၢ်ပျီပျီလိၣ်န့ၣ်အံၤ, ပာ်လီၤဆၣ်န့ၣ်, ပာ်လီၤဆၣ်လၢအဆၣ်မး, โอเค ဘၣ်နၤနၤ, ခဲအံၤမ့ၢ်န့ၢ်ယုဒုဟဲနၤ, โอเค ဘၣ်, တံၢ်စု, နတနံၤညါဒီးအီၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, မၤမ့ၢ်အံၤလံယဲဒီး မၤမ့ၢ်စူၤယီၢ်ယဲဒီး, အံၤလံအံၤလံဘၣ်, ဖဲအံၤစးတမၤလိယနၤနီၤ, ပာ်လီၤ, ပာ်လီၤဆၣ်စဲး, ဟ့ တံၢ်စုဧါ, တံၢ်စုဧါ, ထူဖျဲး อ๋อไอ้หานี่แหละวะนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาใส่เสร็จแล้วเราก็จะลงไปกันแล้วทุกคนเหลือแค่ตัวเดียวนะครับเขาจะใส่ไม่ได้เลย <laughs> โอเค เนาะบ้านนี้อ่ะ นี่อ่ะ แล้วกูเดียวแล้ววินอ่ะ มามุนน้อยมั้ยเจ๊ มาโลน่ะ
มา ฟุกแลนได้เลยนี่ฐานเลย